สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ก็เพิ่งไลฟ์สดเสร็จจาก TikTok นะคะ ก็มี FC บางคนอยากให้ปูเล่นโยคะให้ดู แต่เผอิญวันนี้จริงๆแล้วอ่ะปูก็จะไม่เล่นนะคะ เพราะว่าปูไปกินข้าวกับแม่มา แล้วมันก็จุกมากๆเลย เพราะว่ากินเยอะมาก ก็เลยกลับมาไลฟ์เลย ไลฟ์ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ มีน้องๆอยากให้ปูเล่นโยคะในไลฟ์สด TikTok มันด้วยมุมกล้องมุมอะไรมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ปูก็เลยเล่นให้ทุกคนดูนะคะ เป็นท่าแมวกับท่าวัวค่ะ ก็เริ่มจากเราอยู่ในท่าคานนะคะ สำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนะคะทำท่านี้รับรองหายปวดหลังแน่นอนค่ะ เราพยายามเช็คให้เข่ากับ สะโพกเราตรงกันนะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ค่ะ ช่วงนี้เราก็ทำหลังตรงๆไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ เราจะยุบหน้าท้องลงและแอนหลังนะคะ และเชิดหน้าค่ะ ตามองบน หายใจออกนะคะ เราโก่งหลังเยอะๆ โก่งหลังนะคะ แล้วเรากดคางชิดอก
เราก็จะยืดกระดูกสันหลังนะคะ
หายใจเข้าค่ะ ยุบหน้าท้องลงแอนหลัง เชิดหน้าตามองบน
หายใจออกโก่งหลัง กดคางชิดอก
หายใจเข้ายุบหน้าท้องลง แอนหลังเชิดหน้าตามองบน หายใจออกเขม่วหน้าท้อง
โก่งหลัง กดคางชิดอก
หายใจเข้ายุบหน้าท้องลง แอนหลังเชิดหน้าตามองบน ท่านี้เรียกว่าท่าวัวนะคะ
ส่วนท่าแมวคือท่านี้เลยค่ะ เขม่วหน้าท้อง โก่งหลัง กดคางชิดอก
หายใจเข้ายุบหน้าท้องลง แอนหลังเชิดหน้าตามองบน หายใจออก
เขม่วหน้าท้อง โก่งหลัง กดคางชิดอก คราวนี้เราจะค้างท่านะคะ
หายใจเข้ายุบหน้าท้อง แอนหลังเชิดหน้าตามองบน ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าใครปวดหลังทำเลยค่ะ ช่วยได้แน่นอนนะคะ หายใจออก
เขม่วหน้าท้อง โก่งหลัง กดคางชิดอก พยายามโก่งหลังเยอะๆนะคะ ค้างท่าไว้สักครู่หนึ่งค่ะ
จากนั้นค่ะ เราผ่อนคลายท่านะคะ โอเคนะคะ